สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาที่ DriveLegacy ช่องที่เราจะพาคุณไปรู้จักอนาคตรถยนต์ ค้นหาตำนานบนท้องถนนและสัมผัสกับยนตรกรรมที่สร้างแรงบันดาลใจข้ามรุ่น หากคุณชื่นชอบรถที่ผสมผสานความคลาสสิกกับนวัตกรรมใหม่ บอกเลยว่าต้องดูคลิปนี้เพราะวันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับ Toyota Crown Electrified 2026 รถที่ถ่ายทอดทั้งมรดกและอนาคตได้อย่างลงตัวที่สุด Toyota Crown เป็นชื่อที่อยู่คู่กับความหรูหรา ความประณีตและพลังอันเงียบสงบมายาวนานตั้งแต่เปิดตัวครั้งแรกในช่วงทศวรรษ 1950 จนถึงปัจจุบันคราวมักจะเป็นสัญลักษณ์ของเกียรติยศและสถานะ และในปี 2026 โตโยต้าได้ตีความคราวใหม่อีกครั้งในยุคแห่งการขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า เพื่อแสดงให้เห็นว่าความหรูหรากับความยั่งยืนสามารถอยู่ร่วมกันได้โดยไม่ทิ้งจิตวิญญาณดั้งเดิม ดีไซน์ภายนอกของ Toyota Crown Electrified 2026 เรียกได้ว่าสะกดทุกสายตารูปทรงใหม่ที่ผสมระหว่างซีดานและ SUV พร้อมเส้นสายโฉบเฉี่ยวให้ความรู้สึกทรงพลัง ด้านหน้ามาพร้อมไฟเลดแบบเรียวยาวพาดเต็มความกว้างของรถ ให้ความรู้สึกทันสมัยและสง่างาม เส้นตัวถังที่โค้งรับกับเส้นหลังคาทรงคูเป้ เพิ่มความพลิ้วไหวส่วนความสูงของรถช่วยให้มีบุคลิกที่โดดเด่นบนท้องถนน เมื่อก้าวเข้าสู่ห้องโดยสารคุณจะสัมผัสได้ถึงความหรูหราในแบบญี่ปุ่นยุคใหม่ ใช้วัสดุพรีเมียมที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม แผงดิจิทัลกว้างพิเศษควบคู่กับปุ่มกดที่ใช้งานง่ายโตโยต้าให้ความสำคัญกับบรรยากาศเงียบสงบ ด้วยกระจกตัดเสียงและฉนวนกันเสียงขั้นสูง ทำให้ทุกการขับขี่เป็นเหมือนการพักผ่อน หลังคากระจกพาโนรามาเพิ่มความโปร่งสบาย พร้อมไฟ ambient ที่ปรับโทนได้ตามอารมณ์ ด้านสมรรถนะ Crown Electrified 2026 มาพร้อมให้เลือกทั้งรุ่นไฮบริดและรุ่นไฟฟ้าล้วนระบบไฮบริดใหม่ล่าสุดให้ทั้งความประหยัดและการตอบสนองที่ทันใจ ขณะที่รุ่นไฟฟ้าให้แรงบิดทันทีและระยะทางต่อการชาร์จที่น่าประทับใจ เทคโนโลยี eAXL และช่วงล่างปรับอัตโนมัติช่วยให้การขับขี่มั่นใจทั้งในเมืองและทางไกล โตโยต้ายังแก้ปัญหาความกังวลเรื่องระยะทางของรถไฟฟ้า ด้วยแบตเตอรี่เจเนอเรชันใหม่ที่ใช้งานได้ยาวนาน ชาร์จได้รวดเร็วและรองรับโครงสร้างชาร์จไฟที่ขยายตัวอย่างต่อเนื่องทั่วโลก เรื่องความปลอดภัยก็ยังเป็นหัวใจหลัก Crown Electrified มาพร้อมชุด Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดมีทั้งระบบช่วยประคองเลนกล้องตรวจจับคนขับระบบเบรกอัตโนมัติและ Adaptive Cruise Control รวมถึงฟังก์ชันกึ่งอัตโนมัติที่ช่วยขับในบางสถานการณ์ เพิ่มความมั่นใจตลอดการเดินทาง เทคโนโลยีด้านความบันเทิงก็จัดเต็ม จอสัมผัสความละเอียดสูงขนาดใหญ่ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเสียงพรีเมียมเต็มอารมณ์และยังรองรับการอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่าน OTA เพื่อให้รถทันสมัยตลอดเวลา สิ่งที่ทำให้ Crown Electrified พิเศษจริง ๆ คือการเชื่อมโยงอดีตกับอนาคตมันยังคงรักษาความหมายของ Crown ในฐานะรถหรูชั้นนำขณะเดียวกันก็แสดงถึงความรับผิดชอบต่อโลกและนวัตกรรมใหม่อย่างแท้จริง Crown Electrified จึงไม่ใช่แค่รถยนต์แต่เป็นคำประกาศวิสัยทัศน์ของโตโยต้าต่อการขับเคลื่อนในอนาคต ทั้งหมดนี้คือการเจาะลึก Toyota Crown Electrified 2026 แล้วคุณล่ะคิดยังไงกับทิศทางใหม่นี้ของ Toyota Crown รุ่นใหม่นี้คือสมดุลที่ลงตัวระหว่างตำนานกับนวัตกรรม หรือคุณอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงไปไกลกว่านี้ ลองคอมเมนต์บอกกันได้เลย ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม DriveLegacy และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวรถยนต์แห่งอนาคตที่เราจะพามาเล่าให้ฟัง ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขับเคลื่อนตำนานไปด้วยกันครับ